ฝัน
ซ้ำว่าง
ครับอ้าย
ถักทอรัก
ๆให้พี่น้อง พี่น้องร่วมทำบุญมาในของ
ฟูมฟัก
โอ
ผมของ
เนินนา
้ป๋า
จานหลอย
งวัน
ป๋าสมบัติ
ป่าสมบัติ
จนลูกนั้นเ
อ่า
พี่
ติบ
พี่อุ
อุ
ใหญ่
ชมะอ่า
สมะ
จนได้ดี
น่าจะญี่ปุ่น
ป่า
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
เราอยู่สกลนี่ละ
อ๋อสอตา
ครับ
ซอตะซอตะ
ช่วงต่อไป
สอตาแล้วก็พี่หลอยนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ยอนุโมทนาบุญขอให้ผลบุญส่งถึงให้
จะเป็นการทอดผ้า บังสกุลไตรเปิด
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับในหน้าที่การงาน
สาธุ
บนชาปนสถาน
นะครับเนาะเฮ็ดหยังก็ให้ ทำมาค้าขึ้นนะครับให้ร่ำร่ำรวยๆสุผู้สุคนเด้อมาซอยค่าซี้นค่าหมูค่าผักค่าหญ้าเนาะ
แขกผู้มีเกียรติเคารพครับ วันนี้ ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติ
เฮ็ดบุญนำกัน
ในในงานนะ
จาก
ครับมาซอยมา
ครับเนาะ
ท่าน
ซอย
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
นายก
สาธุ
หลายๆ
เทศมนตรี
ครับอ่า
เด้อครับที่ขอบคุณ
สู้ต่อไปเฮา
เทศบาลตำบล
ลุย
ครับครับ
หนองบัว
ต่อไป
สู่ต่อไปครับ
จาน
ท่านประภาส
ขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับอ้าย
สุดยอดสุดยอด
ศรีวงกลาง
ไอฮักไอฮัก
สู้ต่อไปเฮา
ให้เกียรติทอดผ้าบังสกุล ไตรเปิด
ล่ะตัวดีได้ตัวดีติใส่ปาดตัวไว้
นี่เด้ตัวดี
นี่เด้ตัวดี
นี่ตัวดี นี่เด้ตัวดี
โอ
นั่นแหละนั่นแหละตัวดี
้ยเนาะตัวดีตัวดีเออ
ว้า
ตัวดีตัวดีตัวดี
เห็นบ่นี่
ได้ตัวดีแล้วใส่เนาะได้ตัวดีตัวใดเนาะให้เบิ่งน้ำแหน่ได้ตัวใดเนาะตัวดีเนาะคือเสียงลี่แท้
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
ต้องจอบเบิ่งได้ถึงจะเห็น
บ่ สวัสดีค่ะ เขาอำไว้เขาบอกให้พี่น้องเบิ่งน้ำ อืมตัวดีตัวดี ได้ตัวดีแล้วลอตเตอรี่เอา
เป็นชุดชุดชุดละสิบท่าน
คือว่าอยากได้ซอง
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
เอาซองมาให้
วันนี้
เอาซองมาให้เอาซองมาให้
ทางเจ้าภาพ ได้ตัดเตรียมไว้ ผ้าบังสกุล ถ้าหากการทอดผ้าบังสกุลในวันนี้ ไม่ครบกันทุกท่าน ก็ถือว่า พวกเราเป็นตัวแทน ในการทอดผ้าในวันนี้
ไล่สดโยหันภาพตัดไปเลย
การสูญเสียกันจากไป
มันห่อนแห้งถ่ายคลิปเอา
ต่างคน ก็เป็นห่วงและอะไร และมาร่วมในงานนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกทุกท่าน ที่มาร่วม ถวายปัจจัยในการสวดอภิธรรมก็ดี ร่วมฟังการสวดอภิธรรมก็ดี ร่วม นำดอกไม้ พวงหรีดมาคารวะศพ แก่ผู้วายชน ทางเจ้าภาพ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ตอนนี้ ทางพนักงานของวิจัยโรงทอง ก็กำลังจัดสถานที่ ลูกหลานนักเจ้าภาพนะครับ อากาศร้อน ถ้ามีน้ำก็บริการแขกที่มาร่วมงานของเรา ได้เลยนะครับ แขกผู้มีเกียรติครับ การทอดผ้าบังสกุล
แม่ยายพวงแม่ยายพวง พระเอกตุ้มพระเอกอ้อ
ถ้าได้ยินชื่อ
ป้าอ้วนพระเอกดีโด
แล้วก็เดิน
พระเอกดีโดนะครับมาหลายคนอยู่ครับทีมงานเป็นลำเพื่อนยายพวงกันอยู่พี่
ออกมาข้างหน้า เข้าแถวครบแล้วก็ไหว้พระ กลับหลังเคารพท่านประธาน
อ่ะ มาส่งดวงวิญญาณคุณแม่อซอขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
เสร็จแล้ว ก็เดินไปรับผ้า จากลูกหลานทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ คุณพ่อประสิทธิ์ผาลี คุณแม่หลองน้อยบาท คุณแม่เรียบน้อยบาท คุณภาพิษศรีเฮียง และคุณพ่อเลยนะครับพร้อมๆกันเลย สำหรับชุดนี้ วางผ้าแล้ว ยืนรอก่อนนะครับ จะได้กล่าว คำถวาย ผ้าบังสกุลนะครับก่อนนะครับชุดนี้ เสร็จแล้วจะได้กราบราชมนต์พระเดชพระคุณเจ้า ได้บังสกุลนะครับ ถือซองปัจจัยไว้ก่อนนะครับ คุณแม่อำนวย ผาลี สกุลเดิมโนนอ่อน เกิดวันที่ยี่สิบสอง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสาม ที่บ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่สี่ บ้านพลเงิน ตำบลหนองบัว อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรคนที่สอง ของนายบุญถิน นางอ้วนนนรอน มีพี่น้องร่วมบิดามารดา จำนวนสี่คน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณแม่ม้วย จันจ่าย สอง คุณแม่อำนวย ผาลี ผู้วายชน สาม คุณแม่จรวยได สี่ คุณแม่บุญช่วย นนรอน คุณแม่สำรวย หานเสนา ด้านการศึกษา คุณแม่หน่วยผาลี มีญาติพี่น้องรวมกันห้าคน พ่อแม่ เป็นคนที่ร่ำรวย ขอกราบขอบคุณท่าน
มาวางดอกไม้จันทร์
สวิชาหาพันธ์นะครับ
อีแม่บัตรนะครับ
สมาชิกสภาเทศบาลอำเภอหนองบัว
คุณแม่คุณแม่อาจารย์ซอนะครับเดี๋ยววางดอกไม้จันทร์นะเพื่อนก่อนพี่น้อง
ที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้
ครับ
กราบขอบพระคุณ คุณแม่วิภารัตน์แพทย์ยาไทย ท่าน นายกเทศมนตรี ท่านประภาสศรีวงตา ท่านประสิทธิ์วงนาค ท่านสุดใจหาพันธ์และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ และต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสสพิชยวาน ชัชวาลแพทย์ยาไทยสสเขตเจ็ดร้อยเอ็ด ได้ให้ความอนุเคราะห์ เครื่องเสียงมาร่วมช่วยช่วยกันในงานนี้ ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
คิวสุดท้ายคิวสุดท้าย ม่วนนั่นมากอยู่
มาเบิดอยู่หุ่นอยู่ทางหุ่นกำลังนำคนมา เกิดว่างดอกไม้จันทร์ก่อนไปน้อง
และขอกราบขอบพระคุณ
ไป อยู่กับพยาบาลนี่ละ
ผู้นำทีมงานพรพิรดี
ไป
เพชรลำเพลิน ที่ได้มาช่วยงานในวันนี้ ทางเจ้าภาพ คุณพ่อสมผาลี คุณแม่ม้วยจันจ่าย คุณแม่สำรวยหานเสนา คุณแม่ฉลวยได คุณแม่บุญช่วย น้องนอน แต่ก่อนมีห้าท่าน แต่ตอนนี้เหลือแค่สี่คนพี่น้อง
เออคุณแม่เด้
เราต้องดูแลกันต่อไป
อไปดีถึงสุขขึ้นสวงสวรรค์เด้อแม่เด้อ
ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน
อ่าคุณแม่
เสร็จแล้วขอเชิญร่วมรับประทานอาหาร ที่ บ้านเจ้าภาพนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่าน
จ้า
ที่ร่วมด้วยช่วยกัน และต้องขอบคุณท่านสุดใจหาพันธ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ท่านสทสวิชาญหาพันธ์ และพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ ถ้าหากสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขอกราบประทานอภัย
พี่น้องเล่าหลาย
ในงานในวันนี้
อ่า พี่น้องเล่าหลายยังวะ
พี่น้องเล่าหลาย
ขอดวงจิตดวงวิญญาณ
พี่น้องเล่าหลาย อีแม่
ของคุณแม่อำนวยผาลี
เป็นคนที่ ตอนพิธีกรบอกว่า
จงไปสู่สุคติในภพภูมิ
แม่เป็นคนที่
และ
ถือว่าเป็น
ต้องขอขอบพระคุณแขกทุกทุกท่านที่มาร่วมงาน
มีที่มีทาง และมีสมบัติในหมู่บ้านรวยกว่าหมู่ใน
รวยรวยที
ขอบพระคุณ
รวยทีพิธีกร
ในหมู่
คุณพี่
เพิ่นว่า
ในหมู่บ้าน
วิภารัตน์แพทยาไทย
รวยทีรวยหน้ารวยไห้
แขกที่เคารพทุกท่าน
เอามาส่งทางแล้ว
จ้า
ขอบคุณ
ส่งทางอีแม่แล้วเอาบัดนี้เพิ่นก็สิได้
ขาดไม่ได้ คือท่านสสชัชวาล
ประชุมเพลิงเนาะ
แพทยาไทย
อ่า
สสร้อยเอ็ด
ก็สิแล้วเป็นเสร็จพิธี
เขตเจ็ด
อาจารย์ซ้อเพิ่นก็
สนใจพี่น้องประชาชน
รับแขกอยู่ทางพุทธนะครับ
วันนี้ อนุเคราะห์เครื่องเสียงมาช่วยในงาน ชาปนกิจ ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เสร็จพิธีจากทางวัดแล้ว เชิญร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับ เชิญทุกทุกท่านเลยนะครับ ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน
นะครับยายเด้อขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับผม เอาทีมงานนะผู้ใดมาเนี่ย สักกี้
สวัสดีพี่น้องครับ
พญายปวก พระเอกตูมเสียออก
นี่เลยกันนากับบ่ม่วน
เออ
แม่ใหญ่ด้วยเอ้ย
ครับ
ไปเฝ้าน้องจนตายนี้จากเนาะ เฮ็ดจังได นี่ล่ะเพิ่นว่าความตายนี่ แขนข้อสุด
เด้อแม่เด้
ภาคจากโลกนี้แล้ว
อขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อบัดนี้เด้อเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยแล้วแม่เอ้ย
ขอให้ขึ้น สู่สวรรค์
สำหรับผู้อยู่ก็สู้ต่อไปพี่น้องนี่คืออนิจจัง
แม่ขอ
โลกมนุษย์เฮานะครับเนาะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะครับ
พี่น้องเขาไปกินเขาในบ้านน้ำกันนะครับเด้อทุกผู้ทุกคน
เอา ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ซ้อสู้ต่อไปนะครับหน้าที่การงาน
ทั้งเจ้าภาพไปตัดเตรียมอาหารการกินไว้
อยู่ทางหน้ายังอีกหลาย
การทอดผ้าบางสกุลกาจะพบพบ
นะครับ กำลังใจสำหรับผู้อยู่
ทุกท่านปันใดแต่ต้องขอกราบประทานอภัย
นะครับ สำหรับอีแม่เพิ่นก็ไปสบายแล้วบัดนี้นะครับเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเพิ่นแล้วนะครับเกินสู่สวงสวรรค์แล้วบัดนี้
ถือว่าให้เป็นตัวแทน ของพี่ของน้อง
อ่ะ
นี่ล่ะเป็นว่าชีวิตของคนเฮา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่โมทนาบุญนำกันนะครับ
เมื่อถึงวันเวลา เมื่อถึงวันจากก็ต้องจากไป
นะครับบ่ว่าจะเป็นป๋าสมบัติพี่อุตสมะนะครับซอตะ
มือนี้เป็นมือของแม่
และก็
มือนาจะเป็นของเฮาเนาะ
ผู้ใดก็อีกผู้หนึ่ง
เอาลูกหลานท่านเจ้าภาพกับตาเตรียมมึงเด้อ
โอ้สี่ซ่องว่างันนะครับซอตะพี่อุตสมะ
แนวอยู่แนวกินเฮา
ป๋าสมบัตินะครับ อาจารย์ลอยนะครับนะครับมอบซ่องให้อาจารย์ซอตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขออนุญาต เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเสร็จสิ้นพิธีบาดในเพิ่นก็สิประชุมเพิ่ง อาจารย์ลอยก็สิได้ขออนุญาตกลับบ้านไปเขมราฐพุ่นละบาดนี่ไปเอาเห็ดเพาะอีกมื้ออื่น นะครับขายเห็ดเพาะคือเก่านะครับวันที่สามสิบเอ็ดจังสิได้กลับหาทีมงานไปลองไปล่ำกันอีกนะครับ อ่าโอเค